สิกจบแล้วเรื่องเพลงฟังคร่าวๆนะครับ เข้ารายการเลย สวัสดีครับ Camping Talk กับพลพัฒน์ครับผมยามเย็นวันนี้นะฮะเวลาก็วันนี้มาเร็วนิดนึงเพราะว่าผมให้ฟังเพลงชิลๆก่อนแล้วก็รอสมาชิกมาตอนนี้มาประมาณ11คนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ลุยกันเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง 200A นะฮะตะเกียง 200A Coleman นะครับมีใครรู้จักบ้างนะครับเนื่องจากช่วงนี้ค่อนข้างจะฮิต นะฮะค่อนข้างจะฮิตเริ่มมีเพื่อนๆหลายคนนะครับ หามาใช้งานกันแล้วนะฮะหามาใช้งานกันแล้วนะครับแล้วผมจะให้ดูว่ามันดียังไงนะฮะแล้วเดี๋ยวผมก่อนที่จะไปเข้าเรื่อง 200A เดี๋ยว มีเพื่อนๆถามกันมาเยอะว่า Coleman 321B ทำไมใส่เคสเขียวได้นะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู มาเลยเอาหุ่นมาก่อน สดๆนะครับไม่มี stand in ในนี้คือ 321B บางคนว่าเอ๊ะทำไมมันติดหัวนะฮะ ของผมก็ติดนิดนึงแต่มันมีเทคนิค นี่มาละ ใช่ไหม 321B เห็นไหมครับ 321B ใส่เคสเขียวได้นะครับ เทคนิควิธีการง่ายๆนะฮะ มันจะมีเขี้ยวอยู่2ฝั่งใช่ไหมครับท่านก็ใส่ลงไปก่อน ล็อกก่อน1ฝั่ง นี่ฝั่งนี้เข้าไปแล้วนะครับฝั่งนี้ยังไม่เข้านะฮะท่านก็กดหัวมันนิดนึง นี่ เข้าได้แล้ว นะครับเข้าได้แล้ว ก็จบไปเรื่อง 321B นะฮะ ว่าใส่เคสเขียวได้แน่นอนนะครับแต่ต้อง กดมันนิดนึงนะครับจบไปเรื่อง 321B เคลียร์แล้วนะฮะ ใส่ได้นะครับโอเค ทีนี้ มาดูเรื่องตะเกียง 200A นะครับเดี๋ยวแพนให้ดูก่อน ปั๊บวันนี้ผมมีมาให้ดู3ตัวตามนี้เลยนะครับอ้าว เดี๋ยวผมขอดูข้อมูลก่อนนิดนึงนะครับ ตะเกียง 200A นะครับ เป็นตะเกียงซีรีส์ที่ผลิตมายาวนานมากนะ เป็นรุ่นรุ่นหนึ่งเลยที่ผลิตที่ ยาวนานมาก ตั้งต้นมันก็คือ200นะฮะยังไม่มี A นะครับ หลังจากที่พัฒนาปรับปรุงแล้วก็จะเป็น 200A นะฮะ จาก A เสร็จปุ๊บก็เป็น 200B นะครับก็จะมีตะเกียงตัวที่เป็นซีรีส์นี้ไส้เดียวนะครับที่ได้รับความนิยมมาก ผลิตตั้งแต่ปี 1950 นะครับจนถึงปี 1983 นะครับ 1983 กี่ปีอะนะฮะนานมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ระยะเวลานานขนาดนี้เนี่ย ตะเกียง 200A ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีดีเทลที่ต่างกันนะครับ มากเลยนะฮะ มีทั้งสีนะฮะมีทั้ง รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยต่างกันมากแต่ว่าจะคงไว้รูปทรงแบบนี้แหละนะฮะ ก็ 200 นะฮะที่ยังไม่มี A จะผลิตตั้งแต่ปี 1950 ถึง 951 นะฮะตัวนั้นจะเป็นถังเขาเรียกว่าอะไรนะ ถังสีโลหะมันวาวหรือที่เรารู้จักกันในนามว่าถังนิกเกิลนะครับต่อมา ปี 1951 นะฮะจะเป็นถังสีเขียว หมวกสีแดงนะฮะเรียกว่าคริสต์มาสทำออกมาปีเดียวนะฮะ ในช่วงปีนั้นมันไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ ก็เลยทำแค่ปีเดียวนะครับก็เลยเลิกผลิต เลิกผลิตสีไปสีแดงเขียวนะก็เลยทำมาเป็นผลิตสีแดงตั้งแต่ปี 1952 นะครับยาวมาเลยนะฮะจนถึง 1983 เป็นระยะเวลากี่ปีก็ ลองพิจารณาดูลองคำนวณดูนะครับ รายละเอียดเนี่ยผมไม่ขอพูดถึงแล้วกันเพราะว่าท่านสามารถที่จะไป search ในอินเทอร์เน็ตได้นะฮะเพียงแต่ผมจะบอกว่าตะเกียงรุ่นนี้ ผมว่าผลิตออกมาหลายหมื่นตัวนะแล้วก็ยังคงมีสภาพดีๆให้เราเลือกใช้งานกันได้อีกเยอะมากนะฮะถ้าค่อยๆหา บางท่านก็ที่ซื้อมาก็เป็นระบบ NOS นะครับตะเกียง NOS ก็คือ New Old Stock ก็คือเป็นสต็อกเก่านะฮะ แล้วก็ 200A จะมีอีกอันนึงก็คือเป็นมันไม่ใช่200ดิมันเป็นรหัส201ตัวถังเดียวกันแต่ generator ไม่เหมือนกันนะครับไอ้ตัวนั้นจะเป็นใช้น้ำมันก๊าซนะครับแล้วก็ 200B 200B นี่ จะมาผลิตให้สำหรับตลาดญี่ปุ่นนะครับ จะมีทั้งสีเขียวและสีแดงนะฮะไอ้ตัวนี้จะผลิตอยู่ในปี 1995 ถึง 1997 ตามข้อมูลนะครับ แล้วก็จะมีเป็นตะเกียง limited รุ่น 100 ปีใครเคยเห็นบ้างที่ถังเงาๆนะฮะ รุ่น 100 ปีนั่นก็เอารูปแบบของทรงของตัว 200A มาใช้นะครับ ความพิเศษของ 100 ปีก็คือถังเป็นสแตนเลสนะครับ นะเป็นไงสแตนเลสไปหากันแล้วก็จะมี เป็นแบบเป็นแผ่นเพจแปะนะฮะมีระบุโอ้โหเยอะมากเลยนะฮะให้ผมพูดก็คงจะพูดไม่หมดแล้วก็รายละเอียดอาจจะไม่ครบถ้วนนะครับท่านก็ต้องค่อยๆหาข้อมูลกันนะครับตะเกียง 200A นะฮะเดี๋ยวผมมาดูคอมเมนต์ก่อน มากันกี่ท่านละ8ท่าน โอเคไม่เป็นไร โอเคทีนี้มาต่อกัน วันนี้ผมจะพามาถอดนะครับถอด 200A นะฮะถอดตะเกียง 200A ว่ามันถอดยังไงคร่าวๆแค่นั้นแหละนะ ก็เดี๋ยวผมเอาตัวนี้แล้วกันนะครับตัวนี้มาถอดให้ดู คือผมว่ามันเป็นตะเกียงที่ สามารถที่จะทำเองได้ง่ายๆนะไม่ยากเนื่องจากว่าตัวตะเกียงเนี่ย ระบบที่เป็นวาล์วปิดเปิดนะครับด้านหน้าส่วนด้านหลังนี่จะเป็นตัวทำความสะอาดเข็มเจนนะครับ แยกกันนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับถอดน็อต3ตัวนะฮะถ้าสำหรับจะเปลี่ยนเจนนะครับจบเลยนะฮะ อ้าวเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่า พร้อมหรือยัง ลุยเลยนะครับ ก่อนจะเริ่มเดี๋ยวขอแนะนำอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับไปซื้อที่ไดโซ นี่ เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นถาดนะครับถาดแม่เหล็กนะฮะ ถาดแม่เหล็ก เวลาท่านถอดน็อตถอดอะไรนะฮะท่านโยนลงไปในนี้นะครับมันจะทำให้ น็อตมันไม่หายนะฮะถ้ามันเป็นเหล็กมันจะดูดเก็บเอาไว้บางทีถอดชิ้นส่วนนะฮะเล็กๆน้อยๆปรากฏว่าหล่นกระเด็นหายไปนะครับทำให้เราแบบว่าหาไม่เจอบางทีชิ้นส่วนสำคัญอย่างเงี้ย หาไม่มีแล้วนะครับ เริ่มกันเลยน็อตตัวที่1นะครับสำหรับการถอด น็อตหมวก ถอดน็อตเสร็จ เราจะแยกชิ้นส่วนกันวันนี้แต่ผมไม่บอกวิธีซ่อมนะแต่แยกชิ้นส่วนให้ดูว่ามีอะไรบ้าง ถอดไปแล้ว1ชิ้น ชิ้นที่2ก็คือ ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่หิ้วนะฮะไอ้นี่ถอดออกได้นะครับแต่ถ้าเป็นตะเกียงรุ่นใหม่ๆถอดไม่ได้นะเหมือนเขาย้ำหมุดมานะฮะเพราะฉะนั้นเวลายกออกมันจะยกออกทั้งหมวก ชิ้นที่2แล้วนะครับน็อตตัวแรกแล้วก็ชิ้นที่2โอเค ทีนี้ ต่อไปน็อตตัวที่3นะครับน็อตตัวที่3อุปกรณ์ก็มีตัวนี้เป็นคีมปักเลื่อนนะครับ เป็นคีมปักเลื่อน ตัวตรงตะเกียงมันจะมีแท่นข้างล่างทางด้านนี้ เห็นไหมฮะ ตัวนี้จะเป็นยึดตัวกระเช้ามันนะครับยึดตัวกระเช้ามัน นะครับเราก็แกะน็อตตัวนี้ออก ขันออกเลยนะครับเบาๆมือนิดนึงนะฮะ เอาปักเลื่อนนี่แหละขันออก คลายให้มันหลวมๆหน่อยแล้วสามารถที่จะเอามือหมุนได้นี่มาละถอดง่ายไหม 200A น็อตตัวที่2เดี๋ยวผมขออนุญาตยกก่อนกลัวไส้แตก ง่ายไหม น็อต2ตัวถอดกระเช้าออกมาได้ละเห็นไหม วางกระเช้าไว้ก่อนนะครับ พอถอดกระเช้าออกมาเสร็จปั๊บ เราก็จะมาเจอ generator แล้วนะครับท่อ gen ที่เราเรียกกันว่าท่อ gen นะครับ ก็มีอะไรบ้างในท่อ gen ใครเคยเห็นบ้าง ท่อ gen จะมีสปริง มีกระดาษซับน้ำมันแล้วก็จะมีเข็ม gen นะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันข้างในเป็นยังไง ก็เบามือนิดนึงนะครับถอดแล้วนะครับเรียบร้อย เห็นไหมน็อตตัวที่3มันถอดได้เลยเห็นไหมเป็นน็อตทองเหลือง ฟึบ ถอดตัว ท่อออกเบาๆมือนิดนึงนะครับ มาแล้วนี่แยกชิ้นส่วนแล้ว เดี๋ยวจะค่อยให้ดูชัดๆอีกทีนึงตัวนี้เป็นเขาเรียกอะไรนะ วาล์วนะฮะมันจะเกี่ยวเข็มไว้นะครับเวลาเราหมุนทำความสะอาดเข็มมันจะแทงขึ้นแทงลง นะฮะเห็นไหมแทงขึ้นแทงลง ครับตัวนี้ถอดได้ โอเคเข็มเจนอ่ะเดี๋ยวแยกชิ้นส่วนแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะฮะตัวนี้ก็ไม่มีอะไรละตัวนี้ก็จะเป็นตัวถังข้างล่างกับระบบวาล์วมันนะฮะ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็อย่าไปยุ่งมันนะครับจริงๆถ้ามันไม่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกนะ วางถังไว้ก่อนทีนี้เดี๋ยวผมขยับกล้องนิดนึงให้มาดู generator ว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับขออนุญาตวางบนกระดาษสีขาว มาดูกันใกล้ๆ น็อตที่ถอดที่บอกว่าน็อต3ตัวมีอะไรบ้าง1น็อตหมวกนะครับ2น็อตยึดตัวคอกระเช้านะฮะ3น็อตที่ขันยึดท่อ generator นะครับต่อไปพอถอดออกมาเสร็จปุ๊บ ตัวนี้เป็นอะไร ตัวนี้เป็นท่อ generator นะครับเสื้อมันนะครับ ถอดออกมาเจอกับ สปริงนะฮะสปริง นะครับนี่น้ำมันยังเยิ้มอยู่เลยนะครับเพราะว่าผมเพิ่งจุดนะฮะ เสร็จแล้วก็มี ท่อกระดาษซับน้ำมันนะครับเห็นไหม3ชิ้นนี้เดี๋ยวเขาจะขยับให้ดูในสุดจะเป็น ท่อเป็นเข็มนะฮะปลายมันจะโอ้โหเล็กมากนะต้องพยายามอย่าให้งอนะครับหรือหักนะฮะตรงนี้ต้องระวังนิดนึง นะครับ ก็จะมีแค่นี้เองนะฮะเดี๋ยวให้ดูชัดๆเดี๋ยวหมุนให้ดู ตามนี้ ใส่คืนก็ใส่ตามนี้เลยนะครับ เรียงลำดับนะฮะ เรียงลำดับตามนี้ นะฮะ เข็มนะครับ เข็มกระดาษซับน้ำมันสปริง แล้วก็ท่อ generator ท่อด้านนอกมันนะครับมีแค่นี้เองโอเค จบแล้ว เป็นยังไงพอได้ความรู้นะว่ามันถอดไม่ยากนะครับเวลาล้างท่านก็เอาไปแช่น้ำยาขัดห้องน้ำเป็ดสีม่วงนะฮะถ้ามีเขม่าอะไรก็แช่ไว้แล้วก็หาแปรงสีฟันค่อยๆขัดนะครับ เบาๆมือนิดนึงนะฮะ เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่มีพังทีนี้มาประกอบคืนนะครับประกอบคืนก็ไล่ตามเดิมนะครับผม ก็เริ่มจาก เลยนะครับ เอากระดาษใส่ไอ้สปริงใส่เข้าไปก่อนในท่อนะครับใส่เข้าไปอย่างนี้ ถอดยังไงก็ใส่เข้าไปอย่างนั้นนะครับ โอเคเสร็จแล้วก็ เอาเข็มเจนเกี่ยวกับตัว วาล์วมันนะครับนี่จับไว้นิดนึงเบามือหน่อยนึงนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ เริ่มกระตุก เรียบร้อย ไปไหนละท่อหล่น เอาอยู่นี่ ปึ๊บ ไม่รู้หลุดหรือเปล่าไม่น่าหลุดนะไม่น่าหลุดโอเค ใส่เข้าไปตามคืนเหมือนเดิมนะครับ ครับแต่จริงๆเขาจะมีขั้นตอนของเขาอยู่ใส่ยังไงได้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับผมก็เสียวๆอยู่นะฮะต้องค่อยๆใส่ โอเคเรียบร้อยเข็มไม่หัก ต่อด้วยท่อมันนะครับ ชิปหายแล้ว เสร็จแล้วก่อนที่เราจะใส่เกลียวเราก็เช็คดูว่าเข็มมันแทงรูไหม โอเคเรียบร้อยครับเข็มแทงรู ใส่น็อตที่ถอดออกเข้าไป ขัน แค่พอแค่ตึงมือนะครับเพราะเราเดี๋ยวเราต้องขยับท่อให้มันเข้ากับตัวคอกระเช้า เอาใส่คอกระเช้าเข้าไป ตามนี้เลยนะครับค่อยๆเบามือนิดนึง ไม่มีอะไร เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ขันน็อตตัวนี้ ก่อนที่เราจะขันน็อตก็ขัน น็อตล็อกเจนก่อนนะครับเอาแค่ตึงมือพอนะฮะเดี๋ยวว่าเกลียวมันจะหวาน ขยับองศา ตามความเหมาะสมนะครับ โอเคเรียบร้อยท่อเจนแน่นแล้วต่อไปเป็นตัวยึดกระเช้า สวัสดีครับพี่สวัสดี ดูไม่ทันรีรันได้นะครับ เบามือเลยวันนี้ โอเค กลับมาสู่สภาพเดิมแล้วนะฮะ โป๊ะแตกตัวนี้นะฮะก็ไม่เป็นไรก็ใส่หมวกเข้าไป ถอดง่ายไหม ถอดง่ายไหมอะไรมีเยอะนะฮะ 200A ไม่ต้องห่วง นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกคอกระเช้า อะไรพวกนี้มีครบหมดนะครับ หาได้มือสองเยอะแยะนะฮะเยอะแยะเลยนะครับ จับผสมกันยังได้เลยนะฮะอะไรเยอะ เรียบร้อย ขันน็อต จบแล้ว จบแล้วนะครับจบแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ 200A นะฮะ ดีเทลเยอะนะฮะข้อมูลมันเยอะนะ แต่ว่าตะเกียงพวกนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีที่มันเป็นโอริงนะไม่มีเลยนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นโลหะเกือบทั้งตัวนะครับมันเลยทำให้แบบว่า ใช้ทนนะฮะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรล่ะ นอกจากจะมันจะทนทานแล้วเนี่ยนะ ระบบมันก็ดีด้วยนะเนื่องจากว่าพอเวลาเราจุดปั๊บความร้อนจากตัวท่อเจน มันจะแผ่ลงมาจนถึงถังนะถังมันจะร้อนพอถังมันร้อนเสร็จปั๊บปรากฏว่าอะไรน้ำมันที่อยู่ในถังมันก็พอมันมีความร้อนปุ๊บมันก็ขยายตัวนะฮะมันก็เลยทำให้เราไม่จำเป็นต้องปั๊มลมบ่อยนะครับซึ่งถ้าเป็นตะเกียงตัวใหม่ๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยลองไปจับถังดูนะถังจะไม่ค่อยร้อนนะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ไม่เหมือนกับตัวเก่านะครับแล้วก็ อุปกรณ์ภายในที่เป็นวาล์วนะฮะหรือแม้แต่จะเป็นท่อที่เขาเรียกว่าหลักล่างท่อที่อยู่ในถังนะฮะก็ยังเป็นพลาสติกนะครับ มันก็เลยทำให้บางทีเราใช้ไปสักพักหนึ่งมันก็มีเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา เร็วกว่าที่เป็นตัวโลหะนะฮะ 200A ถึงได้ฮิตตลอดกาลนะครับ ฮิตตลอดกาลแล้วก็ฮิตมานานแล้วด้วยปัจจุบันก็ยังมีคนหามาใช้กันอยู่เรื่อยๆนะฮะ เมืองไทยพักนี้เริ่มเห็นมากันเยอะเลยนะครับ อะไรผมมีเต็มเลยนะเดี๋ยวให้ดู มีเป็น2กล่อง3กล่อง นี่ไง มีอะไรบ้าง นี่คอกระเช้าอ่ะมีเป็นโหลเลย เนี่ยคอกระเช้า นะฮะ นี่คอมันนี่คอมัน มีเป็นกุลุตเลยนะฮะแล้วก็มีหมวกมีอะไรอีก มีพวกหมวกตะเกียงมีอะไรอีกมีเยอะเลยนะฮะ ผมก็ไปซื้อที่เขาแบบว่า รวบรวมมานะทิ้งแล้วผมก็ไปซื้อเข้ามานะครับเก็บไว้เป็นอะไรเผื่อบางทีเรามีโอกาสซื้อตะเกียงมาแล้วก็มาซ่อมนะครับ แล้วมันก็จะมีอีกอันหนึ่ง 200A มันจะมีบางคนไม่รู้นะสำหรับมือใหม่ มันมี 200A US กับ 200A แคนาดา ไอ้ US กับแคนาดานี่ไม่รู้เป็นอะไรเวลามันทำมันชอบแบบ เอ้ยห้ามเหมือนกันเอ้ยมันไม่ใช่แบบมันเหมือนแบบมันเป็นยังไงสไตล์มันนะไม่เหมือนกัน อันนี้แคนาดานะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ขยับกล้องนิดนึง อันนี้ US เป็นยังไง เห็นความแตกต่างไหมเดี๋ยวขยับกล้องนิดนึง เห็นความแตกต่างไหม US valve วาล์วปิดเปิดนะฮะจะอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็ไอตัวเข็มที่ไว้แทงรูนมหนูนะฮะจะอยู่ด้านหลังส่วนของ แคนาดา เห็นไหมเข็มแทงนมหนูอยู่ด้านหลังนะครับ วาล์วปิดเปิดอยู่ด้านเข็มแทงนมหนูอยู่ด้านหน้า วาล์วปิดเปิดอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ ดูฝาน้ำมันดิ แต่ฝาน้ำมันอยู่ฝั่งเดียวกันนะเห็นไหมฝั่งเดียวกันนะครับตัวปั๊มเหมือนกันฝั่งด้านนี้เดียวกันนะครับ เห็นไหมก็จะทำกลับด้านกันนะครับทำกลับด้านกัน แล้วก็ที่จะมีอีกจุดหนึ่งก็คือว่าถ้าเป็นของแคนาดา ตรงที่บอกรุ่นเห็นไหมฮะ มันจะปั๊มนูนตรงนี้จะปั๊มนูนนะครับ ส่วนถ้าเป็นของ US มันการดูเบื้องต้นนะครับสำหรับ US แคนาดาไม่มีอะไรนะครับ ทีนี้ detail อีกอันหนึ่งนะฮะ คอมัน หลักๆเลยที่ผมเห็นนะ มีอยู่3แบบ ไอ้4แบบ4แบบนะฮะคอแคนาดา1แบบนะครับที่2ก็คือคอทั่วไป เป็นคออลูมิเนียม Coleman โลโก้พระอาทิตย์นะครับเห็นไหมน่าจะเห็นนะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นใหม่นะที่เป็นตัวหนังสือแล้วนะฮะเห็นไหมฮะนี่เป็นคอ 200A ตัวหนังสือ แบบนี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นปี 80 นะน่าจะมีปี 80 น่าจะเป็นคอแบบนี้แล้ว แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือปี 5253 จะเป็นคอดำเขาเรียก คอดำมันพิเศษตรงไหนคือมันเป็นเหล็ก แม่เหล็กดูดติดเห็นไหม นะฮะดูไม่ยากนะครับดูปีกับดูตรงคอมันถ้าเป็นแม่เหล็กดูดติดก็คือเขาเรียกว่าไอ้คอดำนะครับ detail มันเยอะจริงๆนะครับสำหรับ 200A ผมก็ยังไม่ใช่กูรูนะ ผมยังไม่ใช่กูรูมีอีกอันหนึ่งคอกระเช้า มีต่างกันด้วย เดี๋ยวให้ดู ผมมีอะไรอยู่ คอกระเช้าแบบที่มีรูข้างล่างกับไม่มีรูข้างล่างนะครับ เห็นไหมนี่ก็เป็น detail อีกแล้วตัวนี้รู้สึกจะอยู่ในแคนาดานะ กับรุ่นปีเก่าๆหรือเปล่าอันนี้ต้องไปตามดูผมไม่แน่ใจกับอันนี้ นะครับที่มันไม่มีรูอ่ะนี่แยกกันนะครับ แล้วก็ยังมีอีกนะครับ detail มีอีกเดี๋ยวผมหาให้ดู เยอะมากเลย เมื่อกี้เห็นแวบๆนี่ มีท่อเหล็กกับท่อ ทองเหลืองหรือเปล่านี่ท่อเหล็ก เห็นตะเข็บไหมเป็นเส้นนี่นี่ มีตะเข็บนะครับท่อเหล็ก อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นท่ออะไร นะฮะเป็นท่อทองเหลืองหรือเปล่านะครับโอ้ detail เยอะนะ detail เยอะเพราะว่ามันผลิตตั้งกี่ปีล่ะ50ถึง80 30 ปีนะมันก็คงจะเลี่ยงไม่ได้นะว่าแต่ละล็อตแต่ละล็อตมันก็คงจะมีอะไรที่มันต่างกัน จริงๆผู้ผลิตเขาไม่รู้หรอกนะฮะว่ามันอะไรเขาไม่ได้สนใจหรอกแต่คนสะสมนี่สินะเป็นคนที่จะไปดูหา detail มันนะครับ ก็จะมาว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับเนี่ยคนสะสมนะครับ ก็โอเค นะครับ สำหรับวันนี้น่าจะพอสมควรมีมือใหม่แนะนำตัวไหนครับเล็กๆ 286A ป้ายแดงไปจัดเลยนะครับ 286A ไม่ต้องซ่อมไม่ต้องทำอะไรแล้วซื้อมาเติมน้ำมันใช้ได้เลยนะครับ ประมาณนั้นนะ โอเควันนี้ไม่ค่อยมีคอมเมนต์เท่าไหร่นะฮะ ไม่ค่อยมีคอมเมนต์เท่าไหร่ ก็ สำหรับท่านที่ดูไม่ทันก็ไปดู rerun นะครับไปดู rerun 200A พูดคร่าวๆมีกูรูที่รู้มากกว่าผมเยอะนะ ที่เขาจะเป็นกูรูทางด้าน 200A ตะเกียงเก่านะครับอันนี้ผมก็แค่มาจุดประกายนะครับ ดู Camping Talk ไม่เสียตังค์นะครับแต่ดูจบแล้วไปเสียตังค์นั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ <laughs> ดู Camping Talk ไม่เสียตังค์โอเคสำหรับวันนี้นะครับพอหอมปากหอมคอสำหรับ 200A นะฮะก็ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ครับ Camping Talk กับพลพัฒน์วันนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ